โอเค ตอนนี้ก็อยู่ใน Alternate Battleground นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น คอแซนหรือว่า X Chara กัน โอเค โอเค ก็จะมีอยู่สองโหมดด้วยกันนะครับ ก็คือ normal กับ knife เอ่อ knife นะครับ โอเค ก็ มาดูกันที่โหมด normal กันนะครับ skill หนึ่งนะครับ จะเป็นการเสกกระดูกออกมาแล้วก็ยิงออกไปรัวๆ โอเค อ่า skill สองนะครับ ก็จะเป็นการ เรียก Buster ออกมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ไปตาม ที่เล็งนะครับ โอเค โอเค ก็เดี๋ยวลอง combo เล่นๆดูแล้วกันครับ โอเค ก็ ฟาดฟาดฟาด ตีขึ้นไป กดสอง กดห้า อ่า warp เข้าไปกดสี่ กดสามในนะครับ อ่ายิงกระดูกแล้วกด Buster แล้วก็ไม่ทัน โอเค ก็ร่างต่อไปนะครับ เมื่อตายเราก็จะเข้า cutscene แล้วก็พูด จากก็ระเบิดออกมา เขียนร่างนี้ก็จะมีอยู่ สองโหมดนะครับ เป็น normal กับ override ก็ ถ้าจะใช้ override ให้กด E ค้างไว้ โอเค สำหรับ skill แรกของโหมด normal ก็ นี่ ตัดรัวๆ skill ที่สองก็แทงแล้วก็ทำให้ฝ่ายขยับไม่ได้นะครับ ก็เหมือนร่างก่อนหน้านี้ skill ที่สามก็เรียกมีดออกมา ก็เหมือนร่างก่อนหน้านี้ แล้วก็ skill สี่นะครับจะเป็นการ สร้างโซนสีม่วงๆแล้วก็วิ่งเข้าไปเจาะ โอเค skill ห้าเป็นการเจาะพื้นแล้วก็ฟาดไปด้านหน้าแล้วทำกระเด็นนะครับ โอเค ต่อมานะครับโหมด Override ก็ ให้กด E ค้างไว้นะครับ โอเค ก็ skill แรกก็คือ heal นะครับ จะเป็นการเพิ่มเลือด อ่าเดี๋ยวผมไปเลือดลดกัน โอเค skill แรกก็จะเป็นการเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดนะครับสามโหมด Override ก็เพิ่มเลือดยี่สิบห้าหน่วย โอเค skill ที่สองโหมด Override นะครับ จะเป็นการเรียกกระดูกมา แล้วก็เรียก Buster เข้ามาซ้ำนะครับ ก็อย่างเงี้ย ไป ก็ Buster ทำกระเด็น โอเค แล้วก็ skill สามจะเป็นการ mark ที่ศัตรูแล้วก็ warp ศัตรูไปหาเพื่อนนะครับ หมายถึงตัดเข้า cutscene แล้วเพื่อนก็จะโดนเจาะ แล้วไม่แล้วเพื่อนก็จะเจาะศัตรู โอเค แล้วก็ เคต่อมา Overwrite สี่ก็เป็น ulti นะครับ ก็จะ mark บนหัวศัตรูเหมือนเดิม แล้วก็ warp ไปในโลกมีด จากนั้นก็ warp กลับมาโลกเดิมแล้วก็เฉือนรัวๆ โอเค ก็ ตัวอย่าง combo ก็โอเค เกือบผิด โอเคเดี๋ยวไปไล่ตีคนกัน โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ skill ที่สามจะเป็น skill ulti ก็ต้องหลอดม่วงเต็มนะครับ ก็โอเค ก็ปากระดูกออกไปหนึ่งอัน จากนั้นก็เรียก monster ออกมาสามอันแล้วยิงฟัน โอเค ต่อไปนะครับ โหมด Knife อ่า ก็ สับ combat ของโหมด normal ก็จะเตะเตะต่อยต่อยแล้วเอากระดูกฟาดครับ แล้วก็โหมด Knife นะครับจะเอา <coughs> มีดฟัน โอเค โอเค มาที่ skill แรกของโหมด Knife นะครับ ก็จะเป็นการฟาดขึ้นฟ้านะครับ ก็ แล้วก็ฟาดลงมา skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วตัดเข้า cutscene แล้วก็ฟาดแล้วก็จบนะครับ skill ที่สามก็เรียกมีดออกมาแล้วก็ แค่นั้น โอเค skill ที่สี่ก็แทงศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูขยับไม่ได้นะครับ ก็ จะติดหัวแดงๆอย่างนี้ โอเค แล้วก็ skill ที่ห้านะครับ ก็คือเอาหัวหาย โอเค skill ที่ห้านะครับ ก็ จะเป็นการ mark เครื่องหมายบนหัวฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้บล็อกนะครับ มันจะ warp เข้าไปฟัน แบบนี้นะครับ โอเค โอเค ต่อไปก็ไปไล่ตีคนกัน เอื้อ โอเค อ๋อ โอเค